ภัยน้ำท่วมกำลังกัดกร่อนเมืองหล่มสักอีกครั้ง หลังพายุบัวลอยผ่านไปปริมาณน้ำในแม่น้ำป่าสักมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทำให้พนังหน้าสวนดงตาลแตกสลายท่วมย่านเศรษฐกิจในเมืองเป็นรอบที่ 5 อย่างไม่คาดคิด และสิ่งที่น่ากังวลคืออ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นต่อห้วยไร่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์กำลังล้นสปินเวย์อย่างรวดเร็ว แต่ที่น่าสนใจคือทำไมภัยน้ำท่วมครั้งนี้จึงรุนแรงถึงขนาดนี้ และที่สำคัญประชาชนจะต้องรีบทำอะไรบ้างเพื่อรักษาความปลอดภัย มาพบคำตอบกันเลย ทางเทศบาลเมืองหล่มสักได้รับแจ้งจากโครงการชลประทานเพชรบูรณ์ 5 ระดับน้ำแม่น้ำป่าสักสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้น้ำท่วมเข้าสู่เขตเทศบาลในช่วงเย็นถึงค่ำคืนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ต่ำจึงต้องรีบย้ายทรัพย์สินไปยังพื้นที่สูงกว่าเพื่อป้องกันการสูญเสียนายกิติพัวช่วยนายกเทศมนตรีเมืองหล่มสักได้ร่วมกับทีมงานสำคัญเช่นสจ.ทวีชัยพรสุพรรณวงศ์และสท.สิงห์เหตุรักษาสัตว์เข้าสู่พื้นที่เพื่อดูแลสถานการณ์และสั่งการเจ้าหน้าที่ให้เร่งวางกระสอบทรายป้องกันการท่วมอย่างไรก็ตามจุดที่น่าสงสัยคือทำไมอ่างเก็บน้ำปากห้วยขอนแก่นจึงล้นสปินเวย์ได้ง่ายถึงขนาดนี้คุณคิดว่ามีปัจจัย อื่นๆที่ทางราชการควรพิจารณาหรือไม่มาร่วมอภิปรายในช่องคอมเมนต์เลย